Free Fire X2P รับชม MV ได้แล้ววันนี้กับเพลง No Pain No Game ไอดอลชอบสนั่น รอบที่ 1 เปิดขายแฟชั่นสุดเท่ การันตีโดยเหล่าคนฮอต ในราคาเพียง 25 เพชร เปิดขายแล้วตั้งแต่วันที่ 7 จนถึงวันที่ 19 มกราคมนี้นะครับ เขาดาวอีก 2 วัน พร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้สุดแกร่ง เตรียมเข้าร่วมภารกิจปกป้องโลก ได้ในวันที่ 10 มกราคมนี้ เทพเจ้าแห่งแรปเปอร์จุติใน Free Fire แล้ว พร้อมแฟชั่นสุดเท่และไอเทมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 มกราคมนี้นะครับเกาะสวรรค์ใหม่ 2021 ขยายเวลาสำรวจเกาะสามารถเดินลัดเลาะทั่วสมรภูมิกันได้ จนถึงวันที่ 17 มกราคมนี้นะครับเราจะลงไปที่สุสานนะครับ เฮ้ยน้องเขาน่าจะเก่งนะดูเลยนะ
ตีหนึ่งข้างหลัง
น้องชายน้องชายมานี่น้องชายมานี่มานี่ครับน้องชาย
ครับครับ
ขึ้นบนบ้านชั้น 3 เลยครับ ตามมาครับตามมา
โอเคครับ
ลงรูมาครับลงรูมาลงรูมา แล้วก็ตามพี่มาตรงนี้ครับ นั่งเข้ามาในนี้นะนั่งเข้ามาในนี้นะเข้าไปคนเดียวก่อน แล้วก็หาวิธีนอนให้ได้ครับ หันหน้าหันหลังหันซ้ายหันขวาครับประมาณนั้นประมาณนั้น โอเคครับ
นอนไม่ได้
นอนได้นอนได้นี่ไง
เอานอนได้แล้วครับเอา
เรียบร้อย
นอนได้แล้วนอนได้แล้วนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เอา ผมนอนได้แล้ว เอา เอาพี่ผมทำอะไรไม่ได้เลย
ไปทีเดียว
พี่ผมทำอะไรไม่ได้แต่ผมทิ้งของได้อะ
ทำอะไร
ทำอะไรไม่ได้
โอ้
ถือของได้อยู่เอาใส่ถังไว้ไงเพื่อ
เฮ้ย ปืน ปืนไว้เออ
ถือปืนไว้ถือปืนไว้
แต่ปืนนั่นเหรอ
โอ้พี่ โอ้ย โอ้ทำไมมาค้างอยู่ตรงนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยอย่าส่งเสียงนะอย่าส่งเสียงนะตายกันยกตี้นะอย่าส่งเสียงดังนะบอกเลย เสียงดังอย่าส่งเสียงดัง เหี้ยใครยิงบ้านสัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้แบ็คไอ้เหี้ย เฮ้ยอยู่ตรงนี้แอบได้นะพอดีเลย แบ็คแบ็คแบ็ครู้แล้วรู้แล้ว ยิงมาแอบกับพี่ไม่แอบกับพี่
ไม่ได้พี่เขาจะมายิงผม
เราก็แอบตรงนี้ไงมึงเข้ามาเข้ามา โอเค
ได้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 
พี่อย่าทิ้งผม
มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราแน่นอนเชื่อพี่
พี่แล้วผมล่ะ
ไม่เป็นไรน้องชายไม่เป็นไร มันไม่มาหรอกมันไม่รู้หรอกใช่ปะ
ไม่รู้เลยพี่ยิงอยู่ไม่รู้เลย
โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะทำการทดสอบนะครับว่า น้องเขาจะเนียนจริงหรือเปล่านะครับแบ็ค
อ๋อไม่มีคน
ยิงด้วยน้องยิงด้วยดิยิง
โอเค
เจอกันทำหมากินแล้ว
เจอการทำมาหากิน
เก็บเสียงด้วย
อยู่
ยิงล่อคนมายิงตัวเอง มานั่นแหละ
อะ ยิงรอบ
ยิงล่อคนแล้วก็มายิงตัวเองไง เดี๋ยวขอไปดูบนราคาก่อนแล้วกันแต่มีคนแถวๆเนี้ย
ผมจะ ใช่ ค้นหา เอ้ย
ไม่มีคนเลยว่ะ น้องก็โชคดีจัดเลย ไม่เจอแจ็คพอต
เฮ้ยมีคน N E N E N E พี่ผมไม่ได้มัน
คนเหรอ
เอา
ยิงผมนะ
เอา
นี่ไง N E N E
บาลเบด
คนมาแล้วคนมาแล้วกูไปแล้ว
เอา พี่ผมมา
เอา
พี่มันมาแล้วพี่
ยอมตายยอมตาย
มันอยู่บนหัวเนี่ย
<laughs> ชักมือแล้วด้วย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่มาแล้วเสียงเต็มเลย
เตรียมกดโคโน่นะเตรียมกดโคโน่นะ
<laughs>
ผมเตรียมอยู่พี่
เตรียมกด
เฮ้ยน้องยิงด้วยพี่
น้องยิงดิน้องยิงดิ
<laughs>
แล้วก็ยิง
อยู่ชั้นสองพี่
โคตรสุด
มันไปอยู่บนหลังคามันอยู่นี่มันมาแล้วมันมาหน้าบันไดมาหน้าบันไดหน้าบันได
เอาได้เลยเอาได้เลยเอาได้
หน้าบันได
มาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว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 โคโน่โคโน่
ยิงยิงยิง กูได้ กูได้ยิงยิงมันยิงมัน
เดี๋ยวพี่ยิงช่วยเป็นไง
เอ้ย
ไม่ได้ พี่ผมตาย
ไม่ตายไหม
พี่น้องเขาจะตายพี่ยาวนะ
เฮ้ย
ผมตายพี่
มันยาวไม่ได้อะ
ปัญญาทำอะไรไม่ได้เลยพี่
เฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
เพื่อนมันมา
เพื่อนมันพี่
ตายแล้วตาย
ผมตายพี่
มาแล้ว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 ยิงแล้วพี่
แอะตาย
ตาย
นั่งเก็บศพเพื่อนหัวแตก
เอ้ยหัวแตกเว้ย
ตาย
โป๊ะโป๊ะ
ไปพี่ไป อันนี้หนึ่งไม่ได้
มันได้ด้วยเหรอวะ
ยิงไม่โดนพี่
พี่ระยะมันไกลเกินพี่มันไม่ใช่สองควาง
พี่ก็ยิงไม่โดนเหมือนกัน
แตกหนึ่ง กูไปแล้ว
ตาย โดนตาย
ไอ้สั ส ตกตายไอ้สัส ไอ้เหี้ยเลือดกูน้อย กูไม่มียา ไอ้สัส
สวยสวยตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นของเราแพ้อยู่อ่ะ
สวัสดีครับ เขาสุ่มมาเหมือนกันนะหรือเขาเล่นคู่อะเบอร์3เบอร์ 4ครับมาด้วยกันนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
ครับเบอร์สามมาด้วยกันครับ
อ๋อ
ผมปิดไมค์นะครับ
ปิดไม่นะครับ
ต้องปิดทำไมอ่ะ
ผมปิดไมค์ครับ ผมไม่มีสมาธิอะ
อ๋อไม่มีสมาธิ
ก็ตั้งใจเล่นพี่
แล้ว เดี๋ยวเราลงสุสานนะครับ โอเคไหมครับ
สวัสดีครับพี่เราไปทำนะ
พี่เติมมาครับ
ปกติ
พี่เติมมาครับ
เติมครับเติมครับ ไอ
เติมไปกี่บาทแล้วครับ
ซี
เติมอะไรวะ
เฮ้ยพี่เขามีมือไฟ
วินอย่าไปหลงมันพี่เขามีมือไฟ
พี่เติมไปกี่บาทแล้วอ่ะพี่เติมไปกี่
เดี๋ยวต้องลองถามเบอร์หนึ่งดูครับเดี๋ยวให้เบอร์หนึ่งโชว์ครับดูเบอร์หนึ่งไหมครับนี่ครับนี่เห็นปะเห็นปะ
เฮ้ย
งอ งอ
ไปพี่แบกแรงด้วยพี่โหล
งองอ
พี่ครับ
เป็นไง
แบกแรง
พี่ครับพี่
เอ้ย
งั้นต้องเชื่อฟังพี่นะครับเดี๋ยวตามพี่มาก่อนตามพี่มาก่อนมา
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่นำทีมเดี๋ยวพี่นำทีมเดี๋ยวพี่นำทีมเอง
ดีสนิท แล้วบอกว่าไม่มีสมาธิ <laughs> พูดไม่ทั้งเกมเลย
เดี๋ยวเราขึ้นมาบนบ้านหน่อยนะครับขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวตอนนี้พี่จะสอน trick นะครับพี่จะสอน trick ที่แอบครับที่แอบ ให้น้องนั่งเข้ามาครับนั่งเข้ามาตรงนี้นะ นั่งเข้ามาสองคนเลยก็ได้สองคนเลยก็ได้เข้ามาพร้อมกันเลยก็ได้ อีกคนนึงเบอร์ 3ไปเบอร์3ไปเข้าไปด้วยกัน
นู่น
พี่ครับผมไม่ค่อยเล่นแอบอะครับ
ไม่
เอ้ย
ตัวนี้พี่จะไอ สอนเทคนิคครับเทคนิคเฉยๆครับขึ้นมาก่อน นั่งเข้ามาในนี้ครับนั่งเข้ามาในนี้ นั่งเข้ามา ปั๊บแล้วก็หมุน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 กดนอนนะครับมันจะสามารถแบบบังปุ๊บแล้วคนยิงไม่ได้ด้วยครับ
มันนอนไม่ได้พี่
มันนอนได้ครับนอนได้ต้องหมุนเรื่อยๆก่อนครับหมุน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 
กดมาเรื่อยๆ
หมุนเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็กดนอนย้ำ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 นี่เห็นปะ
หมุนแล้วกด
โอ้
นี่
อะไรวะเนี่ย
ได้แล้วครับได้แล้วครับติดแล้วครับติดแล้ว
ช่วยกูด้วยไอวิน
แล้วเพื่อนก็ชื่อเหมือนกูด้วย
ชื่อ
เอ้า
เสียงหัวเราะเพื่อนตัวเอง
พี่ไอ้บาร์เบอร์ป่ะ
ไม่
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พี่แก้ได้ปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งครับไม่ได้แกล้งตัวนี้คือเป็นที่แคมป์ที่มีประโยชน์จริงๆครับเอาละถึงเวลาที่เราต้องยิงคนล่อคนมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
อย่างนี้คนนี่ใจเหรอ
พี่
เฮ้ยอย่างยิงคนมา
ทำอยู่ป่ะ
แก้ให้เลยพี่โหลแก้เลย
แก้ไม่ได้ครับแก้ไม่ได้ครับมันติดถาวรครับ
เอ้า
โอ้
เอา
พี่
ไอวินมึงช่วยกูด้วย
ดูชื่อ
แล้วก็ชื่อเหมือนกูด้วยนะ ไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็บอกแล้วพี่
ต่อยออกมาต่อยฝั่งนึงต่อยฝั่งนึงวะ
เร็ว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 รีบรีบรอคนมา
เลยนะว่าเด็กวินเกี่ยว ยิ่งเหมือนกันด้วย
ชื่อเหมือนกันไม่ใช่อะไรหรอกน้องครับอย่าเรียกชื่อเพื่อนบ่อยนะครับ
ไอวินช่วยกูด้วย
เฮ้ยอย่าเรียกเลยเฮ้ย ไอ้นี่มันชื่อเหมือนกันกับกูเฉย
น้องวินกับน้องเดมอนนะครับกำลังช่วยกันอยู่นะตอนนี้
โอ้พี่เลวอ่ะ
เร็วเกินนะครับ
กดนอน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 
จริงๆมันจะถ้ากดนอนอ่ะมันจะทำให้เพื่อนข้างในนั้นน่ะเด้งออกมาได้ครับ เป็นวิธีนี่พี่เฉลยให้ก็ได้พี่สงสารเดี๋ยวแดงตกแล้ว
เฮ้ยพี่ทำยังไงอ่ะหมอก
นี่ไงนี่ไงติด <laughs> ติดคู่ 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 ติดคู่
น้องผู้ชายบ้าลวนลาม
ล้อ
ช่วยผมด้วย
ไม่มีคนอยู่ผมมาพี่
มีคนมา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 น้องน้องอย่าฟันน้องอย่าฟันเดี๋ยวคนยิงนะเดี๋ยวพี่ยิงเอง
ไอพี่ช่วยผมก่อน
ไปช่วยไปช่วยไปช่วย แบ็ครอคนเลย
โอ้พี่
พี่เดี๋ยวกำลังล่ออยู่กำลังล่ออยู่พี่กำลังล่ออยู่กำลังล่ออยู่
จริ ง
สวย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 คนมาแล้วคน
พี่มันไม่สนุกโอ้พี่โอ้ผมบอกไงอะ
ออกไม่ได้ครับ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนดีรอก่อนดี
มัน
กูลองทุกวิธีได้วิน
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วพี่
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
หยิบมันก็หยิบไม่ได้
มาเลยมาเลย
มา
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วได้ยินเสียงวิ่งพี่
ไอ้วอลไม่เอาไม่ได้เหี้ย
มายังวะ
กำลังมาเอ้ยได้ยินเสียงวิ่งอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ล้มคู่ ล้มคู่
แล้วกู
เอาติดไอ้วิน
เจ้าว่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ตาย
ไอ้วินออกออกออก
ทำ YouTube
อู้ตีตัวกูไม่ออกด้วยกูไม่ออก
สี่คนเลยวะเฮ้ยพี่เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยที่เอฟว่ะ
โอ้ผมแบนพี่นะถ้าพี่แก้ผมอีกนะ ผมรายงาน GM นะ
เฮ้ย เฮ้ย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  กูตาย
GM นะพี่